ยามเย็น บ้านป่าไม้งามนะครับเนาะ ศาลากลางบ้าน เด็กน้อยกะมาเล่นกีฬากัน ส่วนผู้ใหญ่กะนี่นะครับเนาะ ก็หาหน่อไม้หน่อมีมาต้อนรับกฐิน ตามปกติของไทบ้านนะครับเนาะ กับกรรมการหมู่บ้านรวมๆ กัน แล้วก็ได้หาหน่อไม้เนาะครับเนาะ หน่อไม้มาต้ม
หักหน่อไม้เป็นผู้วัน
ครับ นี่ก็วิธีการ ท่านผู้นำกรรมการหมู่บ้านก็ซอยกันเนาะ อัดปิ๊บหน่อไม้ โอ้ นี่ก็ตะกั่วนะครับเนาะ บ่ให้ดราม่ากันเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่ใบไว้ไหนเนาะ
โอเค
ครับ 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 ก็ซอยกัน ซอยกันครับ ซอยกันทุกฝ่ายทุกคนครับ ก็นั่นนะครับ ต้อนรับกฐินปีนี้ครับ ปี 65 ครับ หาหน่อไม้หน่อมี
ตามหัวแห้งไป
ครับ นี่ก็ใส่หัวแห้งนะครับ แบบระบบเก่า แต่ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ใช้มาโดนแล้วนะครับ ก็บ่ได้มีปัญหาเรื่องตะกั่วนะครับเนาะ ถือว่าก็ใช้กันทุกนะครับ ทีมงานนะครับเนาะ
เสียงบัตรเนี่ย
ที่หามาได้ก็มาต้มให้สุก แล้วก็ใส่ปิ๊บนะครับเนาะ